โรงเรียนบ้านเชียงกลม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ตั้งอยู่ที่ 200 หมู่ที่ 8 ตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี การติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษาตามแผนกลยุทธ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 การดำเนินงานโรงเรียนสะอาด มีบรรยากาศการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านเชียงกลมมีการประชุมวางแผนเพื่อกำหนดทิศทาง นโยบาย ในการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน อาคารเรียนต่างๆ โดยเน้นความสะอาด ปลอดภัย และเป็นระเบียบ มีการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน โดยครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ทำให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม สามารถเป็นแบบอย่างได้ โรงเรียนมีที่จอดรถจักรยานสำหรับนักเรียน และที่จอดรถครู บุคลากร และผู้มาติดต่อราชการ บริเวณด้านหน้าโรงเรียน เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความปลอดภัยของนักเรียน โรงเรียนได้ปรับปรุงอาคารเรียนระดับชั้นอนุบาล ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สะอาด เป็นระเบียบ และสวยงาม อาคารเรียนทั้งระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และอาคารเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีสภาพใช้งานได้ดี สะอาด และปลอดภัย โรงเรียนมีโรงอาหารขนาด 84 ที่นั่งที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนมีอาคารอเนกประสงค์สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และมีห้องประชุมนางฟ้าสำหรับรองรับการประชุมของผู้บริหาร ครู และบุคลากรในโรงเรียน โรงเรียนมีห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ ร.9 และยังมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เพื่อรองรับการใช้งานของนักเรียน
ภาพอะไรคะเนี่ย
การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning
อันนี้เห็นหรือยังเห็นหรือยังอันนี้ภาพอะไรคะกลุ่มนี้ หิมะนะคะ ภาพที่สามเอากลุ่มนี้อะไรคะนี่ ฝนตกครับ ฝนตกกลุ่มนี้เห็นชัดไหมคะ ภาพอะไรเอ่ย ฝนตกค่ะ ฝนตกแล้วกลุ่มนี้ล่ะคะ ภาพอะไรคะ ฝนตกทีนี้อยากรู้ว่าฝนตกนี่มันเกิดจากอะไร กลุ่มไหนตอบคุณครูได้บ้างคะ ขวัญนภาฝนตกเกิดจากอะไรคะ ไอน้ำควบแน่นเป็นละอองเล็กๆใช่ไหมคะ เก่งมาก
การดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย ตามมาตรการ 3 ป ได้แก่ การป้องกัน การปลูกฝัง และการปราบปราม โรงเรียนได้มีการประชุม ชี้แจง และวางแผน การดำเนินงานด้านความปลอดภัยสถานศึกษาร่วมกับบุคลากร ภาคีเครือข่าย หน่วยงานองค์กร ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการกำหนดพื้นที่การควบคุมความปลอดภัย ป้าย สัญลักษณ์ และอุปกรณ์ควบคุมความปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่มีความปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศความปลอดภัย เช่น ระบบ MOE Safety Center โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือ และช่องทางการสื่อสาร ด้านความปลอดภัย มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน มีการประเมินนักเรียนรายบุคคลอย่างรอบด้าน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมสร้างความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครอง โรงเรียนมีกิจกรรมเสริมสร้างทักษะ ประสบการณ์ และสมรรถนะด้านความปลอดภัยให้แก่นักเรียน โรงเรียนมีระบบแก้ปัญหาด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ นโยบายพาน้องกลับมาเรียน และแก้ไขปัญหาเด็กตกหล่นและการออกกลางคัน โรงเรียนสร้างความตระหนักโดยการประชุมครู ผู้ปกครอง และนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง สนับสนุนให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้และพฤติกรรมของนักเรียน สร้างแอปพลิเคชันไลน์กลุ่ม เพื่อสื่อสารกันระหว่างผู้ปกครองและโรงเรียน จัดระบบติดตามและดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการตามแนวทางการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พุทธศักราช 2545 นโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยโรงเรียนมีการประชุม อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการมีวินัยในการออม การทำอาชีพเสริม และการรวมหนี้กับสถาบันการเงินต่างๆ ความสุขของนักเรียนที่ได้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน บนพื้นฐานของสังคมการเรียนรู้ที่ดี ความปลอดภัย จะส่งผลให้นักเรียนเติบโตเป็นคนดีของสังคม แผนกลยุทธ์เพื่อคุณภาพของสถานศึกษา